สวีดัสสวัสดีจ้า เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา พี่น้องผู้น่าฮักตะปุตะปิสู่ผู้สู่คนเด้อ เจ๊แววมานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มีพี่น้องบ้านใดมักกินแจ่วหน่อไม้ส้ม มักกินซุปหน่อไม้ส้มคือจั่งเจ๊แววบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย กินยามใดก็แซ่บ กินยามใดก็เลิศสะแหมนแตนค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ คุยคำใหญ่ๆ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง กินใส่กันกับผักสดๆ บ่ว่าสิเป็นบักแข้งบักเขือ แซ่บหมดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เจ๊แววก็เลยมาเฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มสู่พี่สู่น้องกิน มาเด้อ คันผู้ใดว่างมากินข้าวกินน้ำนำกันกับเจ๊แววค่ะ วัตถุดิบบ่มีอิหยังมากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นเจ๊แววก็เอาหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มอีแม่เพิ่นอัดขวดมาไว้ เฮ็ดเองกับมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่นสิซอยเฮ็ดตอนน้อยๆ อ่อนๆ ค่ะพี่น้อง หน้าฝนจั่งซี้ล่ะ พอหน่อไม้ออกมาแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มอัดขวดไว้พี่น้องค่ะ เอาไปต้มใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำพออุจุอิจินี่ล่ะพี่น้อง ต้มจนว่ามันแห้งเด้อ แห้งเรียบร้อยแล้วก็แสดงว่าหน่อไม้ส้มเฮามันสุก หลังจากนั้นก็เอาบักพริกไปจี่ คั่วงาใส่พร้อม ข่างัวใส่พร้อมค่ะ มื้อนี้คั่วหอมๆ คันผู้ใดบ่มักใส่งา ใส่ข้าวคั่วก็ได้เนาะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วเฮาก็ตำบักพริกจี่ก่อน ตำบักพริกจี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ใส่หน่อไม้ส้มที่เฮาไปต้มนั่นล่ะพี่น้องค่ะ เทบึ้มลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยงาคั่วหอมๆ คั่วหอมๆ เรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็สิเอาไปตำให้มันแหลกๆ เด้อพี่น้อง ตำเทบึ้มลงไปค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊แววมักมักเด้อค่ะ คันซุปหน่อไม้ แจ่วหน่อไม้ส้มบ่มีงา บ่มีคั่วงาใส่นี่มันบ่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ทางบ้านเปิงบ้านเจ๊แววมักกินเนาะ บัดทีนี้เจ๊แววเทงาใส่เรียบร้อยแล้วก็มาปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงนัวเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักนะคะพี่น้อง ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักหอมป้อม เจ๊แววสิตำคนซาวให้มันเข้ากัน เข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีๆ เด้อพี่น้องค่ะ มันสิได้เข้ากันอำลำอำลำนะพี่น้อง ปรุงตามรสที่เฮาชอบเรียบร้อยแล้วก็โอเค สิกะแลกพร้อมเสิร์ฟ มื้อนี้วันนี้ทีเด็ดเด็ดดวงค่ะพี่น้องค่ะ สูตรดีสูตรเด็ดเอามาฝากพี่ฝากน้อง สิเอาสูตรบักเขือขื่นทุบค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง คันผู้ใดมักรอติดตามรับชมเนาะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง ก่อนอื่น คันก่อนเฮาสิก้อยบักเขือขื่นนี่ เฮาก็ต้องไปเลือกวัตถุดิบก่อนเนาะ หาบักเขือขื่นที่มันพลอยๆ เด้อพี่น้องค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้มันดีๆ แล้วค่อยมาทุบค่ะ เอาใส่ถุงทุบพร้อมกันก็ได้ อันนั้นก็ง่ายคือกัน ในมันสิได้บ่ต้องแตกกระจายไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เจ๊แววทุบทีละหมากเนาะพี่น้อง ทุบเรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็เอามาล้าง คนซาวบีบดีๆ เด้อพี่น้องค่ะ ล้างเอาในมันออก คันในมันบ่ออกมันสิกินยากพี่น้อง มันขื่นคักเนาะ หลังจากนั้นก็มาปรุงพี่น้องค่ะ ทีเด็ดทีดวงค่ะ เครื่องปรุงบ่มีอิหยังมากมาย เจ๊แววสิบีบบักนาวใส่หมากหนึ่ง หลังจากนั้นก็ผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้อง คนซาวแซ่บนัวเลิศสะแหมนแตน กินใส่กันกับลาบปลา ป่นปลา แจ่วบอง กินใส่กันกับแจ่วหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้ม แซ่บเลิศสะแหมนแตน พี่น้องลองเบิ่งเด้อ คันผู้ใดมีบักเขือขื่นจัดตามนี้ได้เลย แซ่บแน่นอนค่ะพี่น้อง